ศูนย์วิปัสสนามูลนิธิโพธิวัณณา ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นำโดยแม่ชีณัฐยาวัน เปรมสกุล เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่ทำการก่อสร้างได้สี่เดือน มูลนิธิโพธิวัณณาเปิดโครงการหลักสูตรแรก วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากนั้น โพธิวัณณาก็เปิดปฏิบัติธรรมทุกเดือน ปัจจุบัน โพธิวัณณาเปิดหลักสูตรปฏิบัติธรรม ห้า หลักสูตร หนึ่ง หลักสูตรสามวัน สอง หลักสูตรเจ็ดวัน สาม หลักสูตรเข้ม สี่ หลักสูตรเสาร์อาทิตย์ ห้า หลักสูตรเยาวชน มิ อิทัมปิสังเฆรัตนังปาณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตาปะสะดา เฮ นะ อิกามิโนโกตมะสะสนัง นิ เนปฏิปตา อมตังวิกายะ ลาตา มุตา นิพุติงมุญญามานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปาณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยาตินดากิโลปะตวิงสิโตสิยา ชาตุมิวาเตวิอาสัมปกัมปิโย ตาตุปมังสาปุริสังวาดามิโยอริยสัจจานิอาภาจมาสติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปาณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด